ครับผมเรื่องอะไรครับ
ก็ชื่อเรื่องว่าเมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผม
ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรยังไงพอจะแบบว่า spoil ได้นิดนึงไหมคะ
spoil ได้เลยครับผมก็เรื่องนี้นะครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับตัว มันจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวละครชอบคุณครับผมชอบคุณก็ จะเป็น ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก่อนที่จะมาเป็นยูทูบเบอร์ก็
รู้แหละว่าตื่นเต้น
แบบว่าเป็นเรื่องเบื้องหลังมาก่อนครับเป็นเบื้องหลังให้กับแบบว่าแฟนเก่า
อือหือ อือหือ
อันนี้แบบโดนแฟนเก่านอกใจไงพอแฟนเก่านอกใจปุ๊บเราก็เลยแบบเปิดช่องแข่งเลย
อืม
นี่แล้วก็แบบได้มาเจอกับ In Touch ตากล้องเรา
อ่า
ความสัมพันธ์มันค่อนข้างซับซ้อนมาก
ใช่ ก็ให้รับซับซ้อนนิดนึงแต่จริงๆอ่ะมีเรื่องโอ้ย
ครับใช่ครับ
พูดได้ถึงไหนอะเติ้ล
มันอยากเล่าอ่ะเนาะ
เอออีกนิดนึงก็คือจะเล่าจบละ
เออ อีก <laughs> เอ๊ะ ครับผมประมาณนั้นประมาณนั้น
เด็กๆเดินขึ้นหน้า
อ๋อได้ครับ
ได้เลยฮะ
ได้ฮะ
อย่างความแบบว่าความสนุกความอะไรอย่างเรื่องนี้มันมีจุดไหนยังไงบ้าง
โอ้ยจริงๆเรื่องนี้ความสนุกมีหลายจุดเลยครับทั้งที่ตัวเนื้อเรื่องอะครับเป็นยูทูบเบอร์เราก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ทั้งคอนเทนต์กินคอนเทนต์เที่ยวเราก็จะได้เห็นการไปในหลายๆจังหวัดในหลายๆพื้นที่ไงครับทุกคนก็จะได้เห็นแบบความสวยงามของประเทศไทยเห็นคอนเทนต์แบบในความ create ของตัวชอบคุณใช่ครับแล้วก็กับบวกกับความที่เรื่องเนี้ยครับเป็นโรแมนติกดราม่าก็จะเห็นความดราม่าครับก็จะ
อ่าใช่
จริงๆเรื่องอีก
มีความ
character มันไกลตัวพวกเรากันขนาดไหนอยากให้แบบว่าแนะนำทีละคนก่อนค่ะว่าใครรับบทเป็นอะไรก่อน
อ๋อได้ ได้ครับ
อืมได้เลยฮะ
ครับผมก็ผมเติ้ลนะครับรับบทเป็นอินทัศน์ครับ
ครับผม First One ครับผมรับบทเป็นชอบคุณครับ
ครับผมเจมส์ครับรับบทเป็นที่รักครับ
ครับผมเฟิร์สรับบทเป็นเตวิทครับ
ครับ
ครับ
อันนี้คือใครเป็นยูทูบเบอร์
อ่า ผม
คือ
ไม่ได้เหรอบอกไม่ได้
ผม
บอกได้ครับเออคือตัวผมเนี่ยจะเป็นแบบว่าเป็นแฟนเก่ากับเตวิทครับแล้วแบบว่าเหมือนเราแบบเปิดช่อง
บอกได้บอกได้ เห็นใน
YouTube ด้วยกันมาก่อนแล้วพอทีนี้แบบ
อ่า
เตวิทเขาแบบนอกใจผมไง
เลิกกัน
อ่า
ใช่ครับแล้วผมก็เลยแบบแล้วเขาก็มาขอช่องเราก็ใจดีไงเราก็ให้ไงใช่ครับแล้วทีนี้เราก็ไม่สนเราก็เปิดแข่งเลย
อ่า อ่า
คือสองคนนี้เป็นแฟนเก่ากันอันนี้แฟนใหม่
ใช่ครับ
ใช่
และน้องเจมเป็นอะไรคะ
โอ้ยยังไม่ใช่แฟนอันนี้ยังไม่ใช่แฟนครับอันนี้
<laughs> น้องเจมเป็นใครครับน้องเจมเป็นใครเนี่ย
ฮะเป็นตากล้องเป็นตากล้องเฉยๆอ๋อน้องเจมส์
ไม่น้องเจมน้องเจมน้องเจมไง
ผมนะ
น้องเจมเป็นอะไรลูก
น้องเจมเป็นใครครับ
อ่า ผมเป็น น้องชายของ พี่ชอบคุณครับผม
อ่า
อ่าใช่ครับ
ใช่ ตอนนี้ยังบอกได้แค่นี้อยู่ครับ
อืม
ใช่ฮะก็ถ้าแบบว่าอยากรู้มากกว่านี้ก็คือแบบว่าต้องรอติดตามในซีรีส์ได้เลยฮะ
อ่า
Yes ครับ
ใช่ฮะ
อุ้ยเลิศ
อย่างเมื่อกี้ที่ถามไปว่าเหมือนแบบมันไกลตัวเราไหมแบบการเป็นยูทูบ
ฮะ
อ่า
เบอร์อะไรอย่างเงี้ยต้องปรับหรือยังไงบ้างไหมคะ
อืม โอ้ยจริงๆถ้าเอาอ่ะก่อนเลยครับ
อ่ะ อ่ะจริงๆก็ ถามว่าไกลตัวไหมก็ สำหรับผมตัวผมก็ไกลอยู่ครับเพราะว่าเหมือนตัวละครชอบคุณเนี่ยแบบ ในเรื่องคือเขาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่สูงนิดนึงแต่ว่าผมก็จะแบบ ตัวอืมอืมโอ้พูดอันนี้ก็ไม่กล้าจะแบบว่าตัวจริงผมก็จะแบบติดติดเล่นไงแบบ
ขี้เล่นขี้เล่น
นิดนึงครับ ใช่เราก็ต้องแบบว่าเอาแบบชอบคุณมาใส่แหละ ใช่ตอนนี้แบบกำลังยัดข้อชอบคุณใส่อยู่แบบเบียดเบียดกับเจตนาอยู่ตอนนี้ ใช่ฮะ โอ้ ผมตอนเราผมยากฮะผมว่ายากใช้ได้เลยครับ
แต่ทำได้ใช่ไหมทำได้
ทำได้ฮะ
อ่าทำได้
อ่า ผมก็จะทำให้ดีที่สุดครับผม
อันนี้ชอบคุณยังไงเนี่ย
อ่าไม่สุขุมสุขุม
อ๋อสุขุม ครับผมก็ของเติ้ลก็เอาจริงๆถามว่าไกลตัวไหมมันก็ทั้งไกลตัวแล้วก็มันก็มีบางมุมที่ใกล้ครับอย่างเช่นแบบในเรื่องนี้มันมีความเป็นยูทูบเบอร์เป็น influ อย่างเติ้ลก็เคยเป็นแบบว่าทำ TikTok มาก่อนอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่าอาจจะมีความ
อ่า ชื่อช่องว่า What If ครับครับ
เออ
ไปดูติดตามช่องพีเติ้ลได้ฮะ
ครับผมก็ <laughs> พูดถึงซีรีส์
โอเค ครับ
ครับผมก็แต่ว่าในเรื่องเนี้ก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่อย่างที่น้องบอก
ต่อเลยครับ
เพราะว่าตัวละครในซีรีส์ครับก็อย่างตัวอินทัศเองก็จะเป็นอายุ 30
อ่าใช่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 
ตัว ชอบคุณก็จะอายุ 29เขาก็จะมีความแบบโตขึ้นกว่าเรานิดนึง
ใช่
อาจจะมีความ
ครับ
สุภาพมากขึ้น อาจจะมีความแบบเรียบร้อยมากขึ้นครับบาง
ครับ
มุมใช่
ของเฟิร์สก็ถามว่าไกลตัวไหมก็ไกลตัวครับ เพราะว่าปกติชีวิตเราเป็นคนน่ารัก friendly เป็นคนดีครับ
อ่า
แต่เราได้รับบทเป็นตัวร้าย
อ่าแบบตรงข้ามเลย
นี่แหละครับคือความท้าทายตรงข้ามเลย
อุ้ยแต่ดีนะอยากเป็นตัวร้ายบ้าง
แต่ก็มีเอา
แป๊บหนึ่ง
แต่ก็มีสิ่งที่เหมือนอยู่ก็คือเฟิร์สเคยทำยูทูบเบอร์จริง ๆ ครับผมแล้วก็
อ๋อ
โอ้
เรียนสายด้านนี้มาด้วยครับผมก็เลยแบบพอจะจับจุดได้แต่พอไปถ่ายจริง
โอ้โห
ๆ ก็มีแบบพูดผิดพูดถูกบ้างเก่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็สนุกมากครับ
เราต้องฟาดฟันกับ เฟิร์สวันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ เจอซีนแรกก็หนักหน่วงเลย
ใช่ ฟาดฟันเลยแบบโอ้ยเกือบจะต่อยกันแล้วครับอีกนิดเดียวไม่ใช่นะถึงในซีนครับในซีน
โอ้ อ๋อ
สนุกครับ <laughs> สนุกรออยู่กองอย่างเดียวเขาไปสวีทกันที่ทะเล
อ่ะ
ว้า
นู่น
ย
ไม่ใช
แป๊บเดียว
่
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ แต่เขาหายไปประมาณเกือบครึ่งวันได้
ไม่ไปถ่ายไปถ่ายไป
ไปได้ไปได้
อ๋อโอเค
ไป
ถ่าย
โอเคโอเค
ได้
ไปทำอะไรเหรอคะทุกวัน
อ๋อไปถ่ายถ่าย
โปรโมทได้ไหม
เราไปแบบว่าดูพระอาทิตย์ตกด้วยก
อ๋อใช่ใช่อ๋อเป็นซีนแบบริมเลครับริมเล
ัน ซีนพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างงี้
จริง
ใช่
ใช่ครับ
ไม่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 
พอทำงานร่วมกันสามคนแล้วเป็นยังไงบ้างบรรยากาศ ทำงานด้วยกัน
โอ้ยจริงๆสนุกจริงๆไม่ได้มีแค่นี้ครับมีเฟิร์สได้ร่วมงานกับใคร
อ๋อมีพี่เอิร์ธอีกคนนึงครับใช่ครับ
มีพี่เอิร์ธอีกคนใช่ครับ
ครับ
แต่วันนี้พี่เอิร์ธน่าจะติดภารกิจมาร่วมกับเราไม่ได้
ครับผมก็เนี่ยได้เข้าซีนกับพี่เป็นไงบ้างครับ
แต่ว่าจริงๆอ่ะทั้งเฟิร์สแล้วก็ทั้งพี่เอิร์ธคือแบบ อันนี้คือเจอกันครั้งแรกวันนั้นเลยแล้วเป็นเล่นซีนแรกคือซีนอารมณ์เลยแต่แบบ
First moment เลย
รับส่งกันแบบเข้ากันได้เฉยเลยแบบเหมือนเรามีการจูนอารมณ์ก่อนเข้าซีนนิดนึงแบบโดยผู้กำกับมือทองของเราแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร
ครับ
จ้า
คือแบบ นั่นแหละครับ
อ่ะแล้วเฟิร์
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี
สกับเจมส์ก็คือเล่นเป็นพี่น้องกัน
ใช่
ใช่ฮะ
เป็นไงบ้างคะพี่น้องมีความต่างหรืออะไรยังไงบ้าง
ครับ เป็นไงน้องที่รัก
เราเหมือน
ก็น้องชายก็มีความเป็นเด็กมากกว่าแบบว่าพี่ชอบคุณนะเพราะว่าพี่ชอบคุณก็แบบว่า สุขุมฮะ
ใช่สุขุม
ใช่ฮะตอนนี้บอกได้แค่นี้อยู่ฮะ
อ่า <laughs> เดี๋ยวต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ฮะ ต้องรอติดตามฮะ
ใช่
เฟิร์สอยากบอกต่ออีกไหมคะ
ฮะ อะไรนะครับ
เฟิร์สอยากบอกต่ออีกไหม
บอกต่อคือไว้
<laughs>
<laughs> เออ น้องที่รักนี่ออกมาถึงไหนนะ
อุ้ยอุ้ยงั้นเดี๋ยว
อ๋อ ไม่พูดดีกว่า
ไม่แต่จริงๆเคมีพี่น้องสองคนเนี้ยเข้ากันมากดูเล่นแล้วเรารู้สึกว่าเออดูเป็นพี่น้องกันดีอะไรเงี้ยใช่น่ารักน่ารักน่ารักทั้งคู่
ใช่ฮะ แล้วก็ผมอยากบอกอีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าน้องที่รักกับพี่ชอบคุณนี่คือแบบสนิทกันมากแบบว่ารักกันมาก
ใช่ในเรื่องคือสนิทมาก
ใช่แบบรักกันมาก
แบบเหมือนเพื่อนคือปรึกษากันทุกเรื่องเอางี้ดีกว่าครับใช่
ใช่ฮะ
เรื่องนี้จะเป็น part แบบหลายๆ mood อารมณ์เลยไหมคะ
จริงๆก็มีหลายหลายอารมณ์เลยครับแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรแมนติกดราม่านี่แหละฮะใช่ฮะแต่ว่าก็อาจจะใส่ความเป็นแบบว่า comedy เข้ามานิดหน่อย
ครับมัน
อ่า
พอพูดถึงโรแมนติกฉันมั่นใจเลยว่าคู่เธอโรแมนติกมาก
เออ เรื่องนี้เล่นเรื่องนี้เล่นคู่กันเรื่องที่สามแล้วด้วย
เรื่องที่สามใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะความหวานความอะไรของเรา
โอ้ก็พอได้เข้าซีนแบบโรแมนติกกับน้องไงครับในพอมันเป็นเรื่องที่เราผ่านมาแล้วแบบแต่ว่าเรื่องก่อนก็ยังไม่ได้ถ่ายอะไรที่มันโรแมนติกแต่เรารู้สึกว่า
ใช่ <laughs>
<laughs> แต่พอเราได้เล่นกับน้องเรารู้สึกว่าแบบเออเราผ่านไปได้ด้วยดีเราไม่ได้คิดอะไรเลยครับแบบซีนแบบ
อืม
ซีนที่มันต้องโรแมนติกกันอะไรเงี้ยจริงๆเขาตัดออกไปด้วยนะ
เอ้ยโอ้ยอย่าพูดสิ
<laughs>
ไม่เอา
จริงๆมีมากกว่านี้อีก
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอา
อ๋ออุ๊ยแสดงว่าเรื่องนี้ก็คือโรแมนติกเยอะอยู่
โรแมนติกค่อนข้างที่จะเยอะ
ใช่ครับก็มันก็จะมี part แบบ part หนึ่งที่เป็นโรแมนติก part หนึ่งก็จะมีความแบบดราม่าเข้ามาเพราะว่าตัวเขาเองก็แบบมีปมหลายอย่างใช่ครับ
ดราม่า ใช่ฮะ
แล้วก็มีจริงๆเรามี background ตัวของตัวละครอินทัศกับชอบคุณนะครับก็จะมี background ที่
โอ้ยเอาได้แล้ว
ใช่ใช่มี background บางอย่างแต่ว่าอันเนี้ยทุกคนต้องรอดู
อ่า
นะว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันมี background บางอย่างอยู่ฮะ
ครับ <laughs>
ฮะ
เรื่องที่สี่แล้ว smooth ใช่ไหมคะส
ฮะ เรื่องที่สาม
เรื่องที่สาม
<laughs> อะไรนะฮะ
smooth บ้างไหมยังไงบ้าง
สมุดบ้างไหม
โอ้สำหรับผมก็ smooth นะครับแบบถ่ายกับพี่เติ้ลก็คือแบบ take เดียวผ่าน take เดียวผ่านเพราะแบบพี่เติ้ลแบบเก่งไง
โอ้ย
ใช่ฮะ
ไม่เฟิร์สเก่งด้วยจริงๆทุกนักแสดงทุกคนในเรื่องเก่งเก่งทุกคนครับ
ไม่ ใช่จริง จริงๆฮะเก่งทุกคนจริง
จริงครับผมออก
เออการันตีความหวาน
ไม่รู้ครับแต่รู้ว่าเขาหายไปทั้ง
เขาหายไปกันบ่อย
เกือบทั้งวัน
เอ้ยก็หายไปถ่ายไง
ไม่เขาไปทำงานเขาไปทำงาน
ไปทำงาน
ทำงานทำงาน
ใช่
ได้ดูเมื่อไหร่คะได้ดูเมื่อไหร่
ได้
อุ้ย ได้ดูเมื่อไหร่
อันนี้ก็ยังอันนี้
ไม่แน่ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
เราก็ยังไม่รู้เลยเหมือนกันใช่เพราะว่าตอนนี้ก็
ใช่ครับ
ต้องถ่ายเข็มจีราต่อก่อนไอ้แผนเปิดกล้องเรื่องนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน
ก็คือแบบยังบอกไม่ได้ก็คือต้องรอติดตาม
ยังไม่ชัวร์ ยังไม่ชัวร์ใช่ครับ
ยังไม่เชื่อ
เอออ่ะฝากเนาะฝากอ่ะฝากดีกว่าค่ะฝากให้รอติดตาม
อ่ะ ฝากสิ
อ่าก็ ฝาก support ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ฮะก็ขอฝาก ก็เรื่องนี้ด้วยฮะ เดี๋ยวชื่อเรื่องนะ <laughs> เมื่อผมเป็นยูทูบเบอร์แข่งกับแฟนเก่าครับผมก็ขอฝากด้วยครับ
ครับผมต้องดูว่า ชอบคุณเนี่ยจะเป็นยูทูบเบอร์ที่แบบ
เออถ้าชอบคุณไหนไหนชอบคุณ
ชอบคุณชอบคุณใช่ครับในเรื่องเขาในเรื่อง
อันนี้บอก
ฮะ
อันนี้บอก
ชื่
อ๋อ
อ
ชื่อเรื่องชื่อเรื่องเอาชื่อตัวละคร
ครับต้องมาดูกันว่าแบบชอบคุณจะมาทำงานเป็นแบบเบื้องหน้าได้ดีแค่ไหนแล้วเขาจะมีเบื้องหลังที่ support เขาได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยครับผมก็ขอฝากยูทูบเบอร์ด้วยครับ
ฝากด้วยคร
ครับ
ับ
<laughs> ครับ
ได้ฮะ